สวัสดีครับท่านสมาชิกบริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนทุกท่านวันนี้ผมหนุ่มสุบินอินน้อยอยู่กับคุณภีรดากรรมการผู้จัดการบริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนสวัสดีครับคุณภีรดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์สุบินค่ะ ดิฉันธีรดากวินพานุเกษมค่ะ ก็ตอนนี้เป็น MD ของบริษัทค่ะ
ครับวันนี้ก็เราจะมาสนทนาเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตครับคุณภีรดาครับ
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่6ของชีวิตแล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะอาจารย์คะ
ครับบริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนครับคุณภีรดาในช่วงแรกก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไป
ค่ะ ว่าเป็นระบบที่เอาไว้รับเติมเงินนะคะชำระบิลต่างๆนะคะแล้วก็
ชำระบิล ครับ
work มากค่ะอาจารย์คะ
ครับที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ เรามีคนที่ติดตั้งระบบ OSO ของเราเนี่ยประมาณแสนกว่าคนแล้วค่ะอาจารย์
ครับเพียง1ปีเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าเราจะต้องมีการต่อยอดธุรกิจครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็คือการมีอินเทอร์เน็ต
แน่นอนค่ะอาจารย์คะตื่นเช้ามาเนี่ยทุกคนใช้เน็ตโดยเฉพาะเล่นไลน์ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ
ก็เชื่อกันว่านับจากนี้ไม่เกิน5ปีครับคุณภีรดาครับ บ้านทุกหลังในประเทศไทยก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้งาน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนของเราจึงได้เตรียมพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยการนำสัญญาณกู๊ดเน็ตที่จะ กระจายไปทั่วประเทศไทย
ค่ะอาจารย์
ครับดังนั้นวันนี้ครับผมกับคุณภีรดาก็จะมาบอกกล่าวท่านผู้ชมว่ากู๊ดเน็ตนี้เป็นอย่างไร อันดับแรกครับคุณภีรดาครับเรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง วันนี้ครับกิจการห้างร้านต่างๆโดยเฉพาะโรงแรมรีสอร์ทขาดไม่ได้เลยนะครับคือฟรี Wi-Fi ไว้บริการลูกค้า
ปกติเนี่ยเวลาดิฉันไปแต่ละโรงแรมเนี่ยก็จะไปถามก่อนที่นี่มี Wi-Fi ให้เล่นไหม
ครับถ้าไม่มีคือไม่พัก
สำคัญ ไม่พักเลยค่ะอาจารย์
ครับแม้แต่ร้านกาแฟครับคุณภีรดาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้พอเราเข้าไปในร้านกาแฟนะก่อนจะสั่งกาแฟนี่ต้องถามก่อนนะ
มี Wi-Fi หรือเปล่า
มีไหม Wi-Fi อ่ะถ้าร้านกาแฟบอกว่าไม่มีก็เดินออก
ใช่ค่ะนี่
นี่คือความสำคัญของอินเทอร์เน็ต
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับส่วนบ้านพักอาศัยครับคุณภีรดาครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งก็ได้มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตไว้แล้วแต่อีกจำนวนมากเลยนะครับที่ยังไม่ได้มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตแต่เชื่อว่าไม่เกิน5ปีนับจากนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือคอนโดมิเนียม
ค่ะ
จะมีอินเทอร์เน็ตไว้ใช้งาน
นั่นหมายถึงว่าตลาดใหญ่มากเลยค่ะอาจารย์คะ
หมดเลย ใหญ่ มากๆเลยครับมโหฬารจริงๆสำหรับสินค้าตัวนี้
ใหญ่มากๆใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์คะ
ดังนั้นกู๊ดท็อปอัพเราจึงเห็นความสำคัญอย่างยิ่งที่จะนำสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาบริการกับผู้คน
ค่ะ
เรามาดูกันก่อนครับคุณภีรดาว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยณปัจจุบันที่อยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกครับเป็นอินเทอร์เน็ตที่มาตามซิมโทรศัพท์มือถือ นะครับตามค่ายโทรศัพท์มือถือที่จัดให้ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องเสียค่าบริการเพิ่มจากที่มันเป็นโทรศัพท์
ก็ ค่ะ
ใช้เน็ตด้วย
ก็มีหลายโปรโมชั่นค่ะอาจารย์แต่ส่วนมากเนี่ย
ครับ
คนไทยเราเนาะเอาเต็มแม็กเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ แต่ว่ามีอินเทอร์เน็ตอยู่ประเภทหนึ่งนะครับซึ่งเราจะมาสนทนากันวันนี้คืออินเทอร์เน็ตอยู่กับที่ ในอดีตที่ผ่านมาหลายปีครับมีผู้ให้บริการอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ย3ราย ตามที่ปรากฏที่หน้าจอขณะนี้นะครับแต่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปครับคุณพีรดาเกิดอินเทอร์เน็ตรายที่4ชื่อว่า
ค่ะ
Good Net
ค่ะ
โดย Good Topup จำกัดมหาชน
ต้องบอกว่าถ้าคนที่ติดกู๊ดเน็ตในอนาคตจะมีอะไรนี่เดี๋ยวอาจารย์บอกเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับเดี๋ยวจะได้ดูกันต่อไปว่า
ค่ะ
Good Net เนี่ยนะครับต่างจากอินเทอร์เน็ต3รายอย่างไร นะครับซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยแต่ในเบื้องต้นครับคุณพีรดาครับทำไมเราจะต้อง มีอินเทอร์เน็ตต่างๆกันณวันนี้ครับวิถีชีวิตของผู้คน อยู่กับ Facebook อยู่กับ LINE อยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กตลอดเวลา ดังนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับจึงเป็นสัญญาณที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับ
เขาบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าโลกแห่งการก้มหน้าค่ะอาจารย์
ครับ
เวลาเราไปที่ไหนก็มีแต่คนเล่นแต่ไลน์หรือ Facebook แม้แต่ตัวฉันเองค่ะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับอินเทอร์เน็ตจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะอาจารย์
ที่ Good Net เราจะต้องให้บริการแก่ผู้คนทั้งประเทศ ความแตกต่างของ Good Net ต่างจากอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปตรงนี้ครับ
อันนี้สำคัญค่ะอาจารย์
สำคัญอย่างยิ่งคุณพีรดาผมก็เชื่อว่าติดตั้งอินเทอร์เน็ตไว้ที่บ้าน
ที่บ้านดิฉันก็ติดตั้งของบริษัททรูค่ะอาจารย์
ครับผมก็ติดตั้งอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับแต่บริษัทอื่นๆที่เราติดตั้งกันอยู่เนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันมาครับคุณพีรดาครับเราก็ใช้ได้เต็มที่เขาก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่พอบิลมาเราก็ต้องจ่ายทุกเดือน
แน่นอนค่ะไม่จ่ายโดนตัด
ไม่จ่ายโดนตัดแล้วเราก็เต็มใจจ่ายด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะไม่จ่ายไม่ได้
แต่ ครับแต่ Good Net เนี่ยนะครับต่างกันตรงที่ว่าเมื่อเราติดตั้งแล้วเช่นคุณพีรดาติดตั้ง Good Net
ค่ะ
คุณพีรดาก็มาเชิญชวนผม
ค่ะ
ให้ติดตั้ง Good Net นะครับผมก็เห็นว่าดีมากๆเลยตามที่คุณพีรดาได้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ผมก็จ่ายค่าบริการรายเดือนตามที่คุณพีรดาแนะนำนะครับเดือนแรกคุณพีรดาจะได้ค่าแนะนำจากการที่มาเชิญชวนผมติดตั้ง Good Net เนี่ย30 บาทขออภัย150 บาท
150 บาทในกา
ในเดือนแรก
รติดตั้งหนึ่งครั้ง
ในการติดตั้งเดือนแรกนะครับเดือน
อ๋อหนึ่งเดือนแรกค่ะ
แรกที่ผมชำระบิล
อ๋อค่ะดิฉันก็จะได้150
นะครับ
บาททันที
ได้ 150 บาท
เมื่ออาจารย์ชำระ
ชำระบิล
โอเค
ในเดือนแรกที่ผม
อย่างนี้ก็ดีสิคะอาจารย์
ก็ดีสิครับซึ่งที่ผ่านมาคุณพีรดาไม่เคยได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยไม่สนอาจารย์
ครับนะเสร็จแล้วผมก็มีเพื่อนมีญาติ
<laughs> ค่ะ
ผมก็ไปแนะนำต่อ
อาจารย์ไปแนะนำต่อ
นะครับผมไปแนะนำต่อเนี่ยผมก็ได้150 บาทเดือนแรกแต่คุณพีรดาได้5 บาท
ดิฉันมีส่วนได้อีก5 บาท
ได้อีก5 บาทครับและคนที่ผมไปแนะนำไว้เขาก็มีเพื่อนมีญาติเขาก็มีเพื่อนมีญาติคุณพีรดาก็ได้5
โอ้โห
บาทแบบนี้นะครับ ได้ลงไปแบบนี้ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ 12 ชั้นครับ
12 ชั้นลึก
ครับ12 ชั้นลึกซึ่งตั้งแต่ชั้นที่2 3 4 5เป็นต้นไปเนี่ยคุณพีรดาไม่รู้จักแล้วนะครับ และผมก็ไม่รู้จักเช่นเดียวกันการเติบโตนี้จะเติบโตต่อเนื่องไปตามเครือญาติตามเพื่อนฝูงตามกลุ่มพี่น้องของแต่ละคนเพราะเขาใช้ Good Net แล้วดีเขาก็อยากจะบอกคนอื่นให้ใช้ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับในการที่คุณพีรดามาแนะนำผมติดตั้ง Good Net เดือนแรกผมจ่ายค่าบริการคุณพีรดาได้150 บาท
ค่ะ
ในเดือนที่2เป็นต้นไปผมก็จ่ายเป็นปกตินะครับเดือนที่2เป็นต้นไปเนี่ยคุณพีรดาได้30 บาททุกเดือน
หมายความว่าเดือนแรกที่อาจารย์ติดตั้งปุ๊บดิฉันก็ได้ค่าแนะนำเลย150บาท
ครับ ถูกต้องครับ
หลังจากนั้นอาจารย์ก็ต้องจ่ายค่าบิลทุกเดือนดิฉันก็ยังได้อีก30 บาท
ทุกเดือน 30 บาท ทุกเดือนได้ตลอดไป
ทุกเดือนอีกต่างหาก
ครับนี่แหละครับฉะนั้นเนี่ยคุณพีรดาก็ไม่ได้รู้จักผมคนเดียว
ค่ะ
มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง10 คน20 คนบอกกล่าวได้หมดเลย กี่คนก็ได้
ก็คือ อาจารย์ไปบอกใคร ใน 12 ชั้นนี้ดิฉันมีโอกาสที่จะได้5
ครับ
บาททุกครั้ง
ทุกครั้งครับ
ในการชำระบิลของแต่ละเดือน
ครับเรียกว่า
12 ชั้นเลย
ได้ค่าแนะนำ12 ชั้นแต่ละชั้นไม่จำกัดคน
ไม่จำกัดคน
แล้วก็ไม่จำกัดเงินไม่จำกัดพื้นที่ที่สำคัญรายได้ที่เราเห็น150
ค่ะ
30 หรือ5 บาท 5 บาทนี่นะครับได้ณขณะนั้นที่สมาชิกในสายงานของเราชำระบิลขึ้นมาเรียกว่าได้เรียลไทม์
ได้เรียวไทม์ก็คือว่าเมื่ออาจารย์ชำระบิลปุ๊บดิฉันได้แน่ๆคือ30
ครับ
บาท
30 บาท
แล้วคนที่อาจารย์ไปแนะนำนะคะชำระบิลปุ๊บดิฉันก็ได้อีก5
ครับ
บาท
5 บาท
เป็นแบบนี้12ชั้นลึก
12 ชั้นลึกแต่ละชั้นไม่จำกัดคนนะครับ
โอ้โห ไม่จำกัดคนอีกต่างหาก
แล้วไม่จำกัดพื้นที่เขาจะอยู่จังหวัดไหนเรื่องของเขา
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยคำว่าได้ทันทีได้เรียลไทม์หมายความว่าผมอาจจะชำระตอน 3 ทุ่ม
ค่ะ
30 บาทก็ไปหาคุณพีรดาตอน 3 ทุ่มทันทีเลยนะครับคนในชั้นที่6
ทันทีเลย
7 8 9 12เนี่ยเขาอาจจะชำระตอนเที่ยงวันหรือตอนเที่ยงคืนณเวลาที่เขาชำระก็จะขึ้นมาณเวลานั้นทันที
เข้ากระเป๋าดิฉันทันที
เข้ากระเป๋าทันทีนะครับอันนี้คือรายได้จากการใช้
โอ้โหสุดยอดเลย
Good Net แล้วบอกต่อ
ค่ะ
นะครับแล้วบอกต่อนะครับเรามาดูกันต่อไปครับคุณพีรดาครับสมมุติว่าคุณพีรดาแนะนำคนแค่6คน ไม่เอามากเอาแค่6คนพอ
เอาแค่6 คนนะคะ
จริงๆสามารถแนะนำได้ไหมครับ6คน
โหเยอะมากอาจารย์มีเพื่อนเยอะเลย
นะครับเอาแค่6คนตามสูตรนี้
ค่ะ
นะ6คนในชั้นที่1แล้วก็เขาก็ไปแนะนำคนละ6คนละ6คนละ6 เรียกว่าทำงานเหมือนกันใช้สูตรเดียวกัน1คนแนะนำ6คนในชั้นที่6นะครับจะมีคนติดตั้ง
ค่ะ
Good Net จากการ เริ่มต้นที่คุณพีรดาแนะนำมา6คนแล้วแนะนำกันต่อๆมาเนี่ยในชั้นที่6จะมี 46,656 คน
โอ้โหไม่เบานะคะอาจารย์
ไม่เบาครับซึ่งในชั้นที่6เนี่ยคุณพีรดาได้5บาท จากทุกคนที่เขาชำระบิล
5 บาท
เราเอา5คูณ 46,656 คนเป็นเงิน 233,280 บาท
โอ้โหอาจารย์
อันนี้มาทุกเดือนนะ
มาทุกเดือน
เพราะเขาจ่ายทุกเดือน
เขาจ่ายทุกเดือนจ่ายปุ๊บรับปั๊บ
จ่ายปุ๊บรับปั๊บ
เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีองค์กรอย่างนี้ปุ๊บในเดือนนั้นเรามีรายได้แน่ๆคือ200,000 กว่า
200,000 กว่าแล้วถ้าในชั้นที่6ไปแนะนำมีคนละ6 ชั้นที่7นี่ก็เป็นแสนแสนคนชั้น8
ค่ะ
9 10สมมติเราแนะนำกันคนละ6นะครับ
ค่ะ
ชั้นที่10 11 12เนี่ยเป็นล้านคนเลยครับ
โอ้โหไม่อยากจะนึกเลยค่ะอาจารย์
ครับไม่อยากจะคูณตัวเลขเลยครับ
ไม่อยากจะคูณตัวเลข
ถ้าล้านเอา5คูณมันก็5ล้านต่อเดือน
โอ้โห
เลยไม่อยากคูณครับให้ท่านผู้ชมไปคูณเอง
ค่ะ
ว่ามันมากมายมโหฬารเพียงใด
นี่แค่แนะนำคนแค่6 คนแล้วคือ
แค่ 6คนเท่านั้นนะ
6 คนทำเหมือนเราคิดเหมือนเรา
ทำเหมือนเราถูก
โอ้โห
แล้วถ้าเราแนะนำมากกว่า6ล่ะเช่น10คน
10 คนอะไรจะเกิดขึ้นคะอาจารย์
นะครับแล้วเขาก็ไปแนะนำคนละ10คนละ10คนละ10
จาก10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น
ถูกต้องครับให้ท่านผู้ชมไปคูณกันเอง
ค่ะ
นะครับตัวเลขมันมโหฬารจริงๆครับ
แล้วคนในประเทศไทยมี68 ล้านคนนะอาจารย์
ใช่ครับผม
เราเอาทั่วประเทศเลยดีไหม
แล้วก็จะมีผู้คนจากย่านอาเซียน AEC
ค่ะอาจารย์
เข้ามาเปิดกิจการเข้ามาพักอาศัยทุกคนสามารถใช้ Good Net ได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
ครับเพราะทุกคนสามารถเป็นสมาชิก Good Topup จำกัดมหาชนได้
ค่ะ
คุณพีรดาขออยู่ในประเทศไทย
ขอให้อยู่ในประเทศไทย ค่ะ
คุณพีรดาครับ Good Net เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นทรัพย์สินอยู่ที่บ้านคุณพีรดานี่คือทรัพย์สินของพีรดา
เป็นทรัพย์สินของเรา
ใช่คุณพีรดาก็เอาทรัพย์สินคือ Good Net เนี่ยมาไว้ที่บ้านผม
ค่ะ
ผมก็ไปไว้บ้านคนอื่นต่อทุกเดือนที่ผมจ่ายสตังค์ คุณพีรดาก็มีรายได้ตามที่เราพูดกันมา
ค่ะ
ทรัพย์สินนี้มี2ราคาครับ35เมกนี่คือความเร็วแรงนะ
คำว่า35 เมกนี่มันเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
คืออย่างนี้ครับเป็นหน่วยของความเร็วแรงของอินเทอร์เน็ต
เป็น
นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเนี่ยจะใช้กันอยู่ประมาณ5เมก10เมกซึ่งผู้คนทั่วประเทศก็จะบ่นกันทั้งประเทศเลยว่าไม่ทันอกทันใจช้าอืดอาดพอจะทำงานอะไรทีต้องรอนะครับดังนั้นเนี่ย Good Net เรามาเริ่มต้นที่35เมกแล้วเป็นระบบใยแก้วนำแสง fiber optic ครับ
มันเป็นยังไงคะอาจารย์
จึงเลย
fiber optic หรือใยแก้วนำแสงเนี่ย
ครับ ครับ
เรายังไม่เข้าใจค่ะอาจารย์
เป็น เทคโนโลยีใหม่ครับถ้าเปรียบเทียบกับอินเทอร์เน็ตแบบดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเขาจะส่งสัญญาณมาโดยการผ่านสายทองแดง ซึ่งกว่าจะมาถึงบ้านเราเนี่ยนะครับสายทองแดงเนี่ยจะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับสูญเสียระหว่างการเดินทาง
อืม
เรียกว่ามีการเหนี่ยวนำนอกจากนั้นพอเกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบ
ค่ะอาจารย์
สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มาตามสายทองแดงเนี่ยก็จะสะดุดหรือไม่ก็หยุดไปเลย เพราะสายทองแดงเนี่ยนะครับจะอ่อนไหวต่อสนามแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งอยู่ในอากาศ แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
fiber optic หรือเป็นใยแก้วนำแสงเนี่ยนะครับการส่งคลื่นสัญญาณเนี่ยเรียกว่าส่งความเร็วเหมือนแสงแล้วไปตามสายที่ไม่ใช่สายทองแดงนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับก็ไม่มีผลกระทบ
ค่ะอาจารย์ ไม่มีผลกระทบเลย
สัญญาณเน็ตยังเร็วแรงและเสถียรเหมือนเดิม
อ๋อยังคงที่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
คงที่เหมือนเดิมนี่คือความพิเศษของอินเทอร์เน็ต
อืม
ใยแก้วนำแสงซึ่งนานาประเทศที่เขาเจริญแล้วนะไม่ว่าจะเกาหลีใต้ไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์เขาใช้
ค่ะ
fiber optic หมดแล้ว
อ๋อ
ไม่มีสายทองแดงแบบบ้านเรา
ค่ะอาจารย์คะเคยได้เห็น การโฆษณามันมีอยู่หนึ่งยี่ห้อนะอาจารย์
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าเป็น fiber optic เหมือนกันนะ
ครับลักษณะการโฆษณาแบบนั้นเนี่ยนะครับบางครั้งบางบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้บอกกล่าวทั้งหมดว่า fiber optic ที่เขาทำการโฆษณาอยู่นั้นเป็น fiber optic ที่ไม่เต็มร้อยหมายความว่าออกจากจุดผู้ให้บริการเป็น fiber optic
ค่ะ
พอมาถึงถนนก็จะเดินด้วยสายทองแดง พอจะเข้าบ้านลูกค้าก็ทำเป็น
อ๋อ
fiber optic
แต่ของ Good Net เนี่ยก็คือทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง เป็นระบบ fiber optic ตลอดเส้นทางเรียกว่า 100%
แสดงข้อแตกต่างก็คือว่าของเราเนี่ย fiber optic 100% จริงๆค่ะ
100% จริงๆครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงกล้าพูดได้ว่าระบบของเราสัญญาณของเรา35เมกคือแรงเร็วเต็มเมกตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดฝนตกฟ้าร้องนะครับก็ไม่มีผลกระทบใดๆต่อคลื่นหรือว่าต่อสัญญาณของ ไฟเบอร์ของกู๊ดเน็ตของเรา
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้ถ้าคนที่ติดไปเนี่ยโอ้โหอาจารย์เขาก็ต้องประทับใจสินค้าของเรา
ประทับใจเลยครับเพราะว่า35เมกของเราถ้าเทียบกับขนาดเมก ของเจ้าอื่นในจำนวนเมกเท่ากันราคาเราถูกกว่าด้วยนะครับ
เท่าที่รู้นะอาจารย์35เมกไม่น่าจะต่ำกว่าเกือบ
ครับ
2,000 นะอาจารย์นะ
ใช่ครับแต่ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่999 บาทแต่ราคานี้ต้องรีบตัดสินใจนะคุณพิรดา
เพราะว่า
เพราะว่าจะเป็นช่วงเริ่มแรกที่ Good Net ให้บริการ
อ๋อเป็นโปรโมชั่น
เป็นโปรโมชั่นระยะแรกอาจจะ2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนค่อยว่าอีกทีนึง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ต้องการราคานี้จะต้องรีบตัดสินใจ
รีบจับจอง
รีบจับจอง Good Net
ไว้ก่อนถึงจะได้ราคานี้
ถูกต้องครับนี่สำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นเราเองเป็นผู้ติดตั้งก่อนเราก็ต้องไปบอกกล่าวคนที่
โอ้โห ค่ะ
เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นคนที่เรารู้จัก
เขาบอกว่ามีของดีต้องบอกต่อใช่ไหมอาจารย์
ต้องบอกต่อครับต้องบอกต่อแล้วบอกต่อแล้วเรามีรายได้มันยิ่งน่าบอกครับคุณธีรดาครับ
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ อาจารย์มีแค่โปรโมชั่น แค่35เมกเท่านั้นเองเหรอคะ
เรามี50เมกอันนี้เหมาะสำหรับ ผู้ประกอบการอาจจะเป็นร้านอาหาร
อ๋อ
ร้านกาแฟ
โรงแรม
โรงแรมรีสอร์ท
ก็คือมีผู้คนเข้ามาใช้มากมาย
ใช่ครับเป็นสถานประกอบการซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ถ้าบ้านพักอาศัยนะครับผมแนะนำว่า35เมกก็เพียงพอ
ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมคะ
ใช้กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์คะถามอีกสักนิดนึงไอ้ 35 เมกเนี่ยที่เขาบอกว่าแล้วสามารถปล่อย
ครับ
Wi-Fi ในบ้านตัวเองเนี่ย
ครับ
มันมีระยะห่างสักกี่เมตรคะอาจารย์คะ
ครับคือถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะครับระยะห่างเนี่ยนะครับถึงประมาณ100เมตรโดยรอบ
100 เมตรก็คือรอบรัศมีบ้านตัวเองเนี่ย100 เมตรเลยใช่ไหมคะ
ครับครับแต่เนื่องจากว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีกำแพงเป็นตึกบ้างเป็นอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับ การสูญเสียของสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยอาจจะลดลงบ้างแต่ก็สามารถที่จะปล่อยได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ
อาจารย์คะถามอีกทีหนึ่งก็คือว่าไอ้100 เมตรเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าสมมุติว่าในบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
มีคนใช้เน็ตสัก10คนเลยอาจารย์อันนี้เน็ตมันจะสามารถ
ครับ 35 เมกเนี่ย10 คนนี้สบายเลยครับ
สบายเลยใช่ไหมคะ
สบายเลยครับถ้าเอา10ไปหาร35นะครับ
ค่ะ
ก็ยังได้ตัวเลขสูงอยู่สูงกว่าเน็ตที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุ
อ๋อ
บันนี้นะครับคุณธีรดาครับ10 เมกอยู่ที่บ้านเรานะครับบางทีใช้กัน 4-5 คนเนี่ยหารแล้วก็เหลือคนละเมกหรือบางทีไม่ถึง1 เมกด้วยซ้ำก็ยังพอใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งไว้35แล้วก็ถ้าคนในบ้านเรามี10 คนหรือต่อให้มี35 คนเอามาหาร35ก็ยังเหลือคนละ1 เมกนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะ
จึงมโหฬารจึงความสะดวกรวดเร็วการใช้งานนี้ก็ยังเร็วแรงเหมือนเดิมครับ
ค่ะแสดงว่าครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กไม่ต้องกังวลใจ
ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับ
35 เมกนี่ก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วครับ
ยกเว้นคนที่เป็นโรงแรม
ส่วนมาก ครับส่วนมากแล้วครอบครัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีกันประมาณ 4-5 คน 6 คนอย่างมาก
ใช่
แล้วเราติดตั้ง
ค่ะ
35 เมกเอาไว้ในบ้าน
ค่ะ
ต่อให้ 5-6 คนนี้เปิดใช้งานพร้อมกันนะครับก็ยังเร็วแรงแบบกระฉูดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะฟังแล้วก็อยากติดตั้งเลยนะเนี่ย
ครับ ครับการติดตั้งอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นปัจจัยที่
ค่ะ
6 ของชีวิตดังนั้นที่ผ่านมาเราก็จะต้องติดตั้งที่บ้านเราแต่อย่างที่กล่าวกันมานะครับติดเน็ตอื่นเราต้องจ่ายสถานเดียวไม่มีโอกาสที่จะสร้างรายได้กลับคืนมาวันนี้เราเลยต้องมาเชิญชวนกันติด
อ๋อค่ะ
Good Net มาดูตัวเลขครับคุณธีรดาครับถ้าเราไม่ติด
ค่ะ
Good Net นะครับเราติดเน็ตอื่นเนี่ยนะครับเอา10 เมกเดือนหนึ่ง700 บาทขั้นต่ำนะครับ ถ้าเราใช้ไป1 ปีเดือนหนึ่งก็8ปีหนึ่งก็ 8,400 บาท10 ปีก็ 84,000 20 ปีแสนกว่า30 ปี 252,000 กว่าบาทครับนี่คือค่าอินเทอร์เน็ตที่เราต้องจ่ายกันทุกเดือนจ่ายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวถ้าเอาบิลมาบวกบวกบวกรวมกันเนี่ยนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายมโหฬารแบบนี้
ไม่อยากจะเชื่อนะคะอาจารย์ว่ามันเยอะได้ขนาดนี้เนาะ
ครับ ขนาดนี้เลยครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราเปลี่ยน
ค่ะอาจารย์
จากเน็ตเจ้าอื่นนะครับมาเป็น Good Net รายจ่ายที่เห็นอยู่นี้ จะพลิกกลับมาเป็นรายได้ได้มากกว่าด้วยครับคุณธีรดาครับ
ค่ะมันเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจึงมาเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านว่าวันนี้ถ้าต้องการติดอินเทอร์เน็ตไว้ที่บ้านสำนักงานบริษัทห้างร้านขอให้นึกถึง Good Net แล้วรายจ่ายจะกลับมาเป็นรายได้ครับคุณธีรดา
ค่ะก็คือไปแนะนำนะคะทุกครั้งที่แนะนำเนี่ยก็150
ครับ
บาท
ครับ
นะคะเขาจ่ายบิลเมื่อไหร่ก็ได้อีก30 บาท
30 บาทตั้งแต่เดือนที่2เป็นต้นไป
โอ้โหสุดยอด
ก็แบบนี้แหละครับที่เราจะต้องติด Good Net กันนะครับ Good Net ให้บริการโดยบริษัท Good Topup จำกัดมหาชนครับคุณพีรดา โดยสรุปก็คือว่าผู้ที่ใช้ Good Net เนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะนำสัญญาณ Good Net ไปบอกกล่าวเชิญชวนสร้างรายได้
เขาเรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์
เป็นลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโอน เป็นมรดกให้แก่ทายาทของเราได้ด้วย
อ๋อค่ะ
สิ่งที่เราสร้างเอาไว้คุณพีรดาติด Good Net แล้วก็บอกต่อบอกต่อบอกต่อมีคนในองค์กรเยอะแยะเป็นร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคน วันหนึ่งคุณพีรดาบอกว่าเอาละอยากจะยกลิขสิทธิ์นี้ให้แก่ทายาทเพื่อที่เขาจะได้สืบต่อรายได้ที่เราสร้างมา
ค่ะ
จะเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านก็แล้วแต่ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นณขณะนั้น เราสามารถโอนกิจการนี้ให้แก่
ยกให้มรดกให้ลูกหลานเราได้
ยกให้ ได้เลยครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
คือเราได้เป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ละ
ลิขสิทธิ์นี้อย่างแท้จริงครับ ครับคุณพีรดาครับ Good Net นะครับ วันนี้เราเริ่มให้บริการแล้ว ก็อยากจะเชิญชวน สมาชิก Good Topup จำกัดมหาชนทุกท่านที่มีรหัส Good Topup แล้วนะครับ ได้เข้ามาจับจอง เพื่อที่จะเป็นเจ้าของสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มั่นคงฉับไวและส่งสัญญาณได้ไร้พรมแดน
อาจารย์คะเมื่อกี้เห็นอาจารย์บอกว่า สำหรับสมาชิก Good Top Up แล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็น คนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก Good Top Up ล่ะคะอาจารย์
ผมกำลังจะบอก
สามารถติดตั้งได้ไหม
สามารถติดตั้งได้ครับผมกำลังจะบอกคุณพีรดาต่อไปนี้แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นนะครับคุณพีรดาครับผมอยากจะยืนยันท่านผู้ชมด้วยภาพนี้ครับ ว่าผู้ใดครอบครองเทคโนโลยีผู้นั้นร่ำรวยมหาศาล วันนี้ Good Top Up มหาชนเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยี Good Net
ค่ะ
แต่เราไม่ครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ
ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ใช้ Good Net คุณได้สิทธิ์ครอบครองเทคโนโลยีนั้นด้วยและคุณมีสิทธิ์ที่จะนำไปขยายต่อเหมือนกับมหาเศรษฐีสองคนที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้เขาเป็นผู้ครอบครองเทคโนโลยีระดับโลก
ค่ะ
เขาขายเทคโนโลยีนี้ไปตามประเทศต่างๆทั่วโลก
รู้สึกจะอยู่ที่เม็กซิโก
ครับแต่ผู้ใช้เทคโนโลยีของเขาได้แค่ใช้ไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่เหมือน Good Net ครับ Good Net เนี่ยได้ใช้ด้วยได้เป็นเจ้าของด้วย คำถามของคุณพีรดาเมื่อสักครู่นี้บอกว่า แล้วคนที่ไม่ใช่สมาชิก Good Top Up คุณพีรดาเป็นสมาชิกแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเชิญชวนผม
ค่ะ
ผมเองบอกว่าผมไม่อยากจะเป็นสมาชิก Good Top Up แต่อยากใช้ Good Net
ค่ะ
ผมก็สามารถใช้ได้ครับ ติดตั้ง Good Net ไว้ใช้ที่บ้านผมเป็นปกติเลยครับ แต่สิ่งที่ผมสูญเสียไปก็คือไม่มีสิทธิ์ไปแนะนำบอกต่อผู้คน ไม่มีสิทธิ์เอา Good Net ไปทำอะไรได้เลยครับ
ถึงแม้จะไปแนะนำก็ไม่ได้อะไร
ก็ไม่ได้อะไร นะครับดังนั้นเนี่ย เราควรจะเชิญชวนทุกคนเป็นสมาชิก Good Top Up จำกัดมหาชนก่อน หลังจากนั้นก็เชิญชวนเขาติดตั้ง Good Net
แล้วการเชิญชวนที่จะให้เขามาเป็น Good Top Up อะค่ะอาจารย์
ครับ
ต้องทำยังไงคะอาจารย์คะ
ในเบื้องต้นก็คือเราต้องให้เขาเห็นประโยชน์ของซอฟต์แวร์ OSO ที่อำนวยความสะดวกในด้านของการเติมเงินการชำระบิลการซื้อสินค้าการทำพรบการจ่าย Easy Pass ขึ้นทางด่วน
ค่ะ
และเขาสามารถเอาซอฟต์แวร์ OSO นี้ไปขยายเป็นธุรกิจส่วนตัวเขาได้ ประการต่อมาเมื่อเขาเป็นสมาชิก Good Top Up เขาก็มีสิทธิ์ติดตั้ง GoodNet และเขาก็ได้สิทธิ์ในการไปขยาย GoodNet ต่อ ถ้าเขาไม่เป็นสมาชิก Good Top Up เขาก็จะเสียสิทธิ์ในด้านของการสร้างธุรกิจสร้างรายได้
แต่ก็สามารถทำได้
สามารถติดตั้ง GoodNet ได้
สามารถติดตั้งได้
ครับดังนั้นคนที่เราไปเชิญชวนให้เขาติดตั้ง
ค่ะ
GoodNet แต่เขาไม่เป็นสมาชิก
ค่ะ
แล้วเขาจ่ายรายเดือนเป็นปกติเลยครับเราก็ได้เป็นปกติครับ เดือนแรกก็ได้150 บาท
เดือนแรกก็150 บาท
เดือนต่อไปก็30 บาท
ทั้งที่เขาไม่ได้สมัครเขาไม่ได้สมัคร Good Top Up เราก็ได้เช่นเดียวกัน
Good Top Up ถูกต้องครับ ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เราไม่เสียสิทธิ์
เราไม่เสียสิทธิ์
ครับคุณพีรดาเป็นสมาชิก Good Top Up ผมก็เป็นสมาชิก Good Top Up ผมไปแนะนำคนที่ผมรู้จัก เขาไม่เป็น Good Top Up แต่เขาติด Good Net เราก็ได้เป็นปกติเดือนแรก150เดือนที่2 30 บาท ได้ทุกเดือน
ได้ทุกเดือน
คนเสียสิทธิ์ก็คือตัวเขา
ตัวคนที่เขาติดแต่เน็ตอย่างเดียว
ติดเน็ตอย่างเดียวแต่ไม่สมัคร Good Top Up
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เขาติดไปแล้วสักพักหนึ่งเขามารู้ว่าเอ๊ะถ้าบอกคนอื่นแล้วมีรายได้อยากจะเป็น Good Top Up ภายหลังเขาก็มาลงเป็นสมาชิกได้
ก็สามารถที่จะมาสมัคร Good Top Up ระบบ
Top Up
OSO ได้ด้วยเหมือนกัน
ได้โดยการเพิ่มเงินเพียง 1,500 บาท เขาก็ได้สิทธินั้นเกิดขึ้นนับแต่วันที่เขาได้เป็นสมาชิก
อ๋อค่ะ
ต่อเนื่องไป
ค่ะ
แล้วก็เอาระบบ Good Net เอาระบบ OSO ไปขยายเป็นธุรกิจส่วนตัวของเขาได้เหมือนกับสมาชิกทั่วไป
ก็สามารถสร้างรายได้นะคะ ให้กับตัวเองแล้วก็เป็นทรัพย์สินในอนาคต
ครับ สามารถโอนเป็นมรดกให้แก่ทายาทได้ด้วย
ที่อาจารย์บอกอ๋อค่ะค่ะอาจารย์
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับคุณพีรดาก็ได้นำเรื่องของ Good Net มาบอกกล่าวท่านผู้ชมทุกท่านท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิก Good Top Up จำกัดมหาชนอยู่แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับลง จองติดตั้ง Good Net ที่บ้านของท่านส่วนท่านที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก Good Top Up จำกัดมหาชนขอเชิญชวนท่านเริ่มต้นด้วยการเป็น สมาชิกบริษัท Good Top Up จำกัดมหาชนก่อนหลังจากนั้นก็จอง Good Net นะครับแล้วท่านก็จะได้สิทธิ์ตามที่ผมและคุณพีรดาได้นำมาพูดคุยบอกกล่าวกันในวันนี้
ค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณพีรดามากเลยนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าท่านสนใจนะครับติดต่อผู้ที่นำ VCD หรือนำคลิปวิดีโอนี้มาเปิดให้เล่นดูท่านสมัคร Good Top Up กับบุคคลนั้นได้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ